สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าธิดาลาว เอฟ ซี ภูศรีวิไล เอฟ ซี บ้านศรีวิไลทุกคนพี่น้อง มีข่าวดีมาบอกแล้ว เมื่อกี้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะเห็นเพราะไอเพจของพ่อผู้ศรีวิไลเพิ่นได้โพสต์ลงไปในหน้าแพลตฟอร์มเพิ่นบ้านฟ้าเพิ่นเพิ่นบอกว่า อ่ากลอนลำกลอนลำใหม่ที่ธิดาลาวเตรียมส่งมอบ ให้อาจารย์อ่าโนชานนท์ทำดนตรีแล้วเด้อสามก่อนลำมวนม่วนเพิ่นว่าป๊าดพี่น้องเฮาสิได้มีก่อนอีหลาสิได้มีก่อนลำสามก่อนม่วนม่วนเดี๋ยวเฮาไปติดตามกันว่าเป็นก่อนอีหยังอันนี้เห็นพ่อผู้เพิ่นอัปเดตไว้ก็เลยมาบอกข่าว เอฟ ซี เนาะว่าอีหลามีก่อนลำเตรียมส่งมอบให้อาจารย์เพิ่นเฮ็ดดนตรีตอนนี้กำลังอ่ารอทำดนตรีอยู่สามก่อนม่วนๆอาจไอ้พ่อผู้เพิ่นได้โพสต์ลงในอ่าบ้านฟ้าเพิ่นเนาะอ่ะได้แจ้งข่าวดี เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวเฮามาฟังก่อนสิก่อนที่สิไปอันนั้นเฮามาฟังอีหลาเมื่อคืนไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่กับเอื้อยป๊าดพี่น้องเด็กน้อยสิบเอ็ดปีอีหยังมาโพดโพใส่เสียงสุดๆอีหลีเดี๋ยวเฮาไปฟังกันไปเบิ่งฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ฝันวันข้างหน้า ขอเป็นดาวประดับฟ้าประกายสีใช่ล่ะ ขอแรงใจไทยทั่วแดนแฟน เอฟ ซี รักศิลปินตัวน้อยๆ
เสียแรงที่น้องมีรอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานอนหมอนข้างวังเชยแต่พี่ไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตาอายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบคะเนียงแล้วจึงไม่มาน้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกาบุญต่ำน้อยวาสนาบุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บผู้ราไปหาเขาข้างเดียวสอนดีค่ะเลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวในแฟนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา
ยอด
มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่
เสียงโอ้โห
คอยสอนแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายจะสุดสุดแล้ว
โอ้ เสียงไหม ป๊าดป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 าด
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากซับใจ
สิบเอ็ดปีมาโพดแท
ให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งห้ลายต้มโลด้อายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าคันบ่เอาสร้างมาขอมามันคืออายแห่งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วมีเฉยผู้ถูกเย้ยมัน
้ เสียงมาโพดแท โอ สุดสุด
เอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สุขขอ ก็ยังห่างเออ ว่าจะให้มาลัยสักพัน
เรียกหลวงพ่อเปลี่ยนใจให้ห้าร้อยแล้วครับ
โอ้ ต้องเรียกผมยังไงคะบัดนี้
หลวงพี่หลวงพี่
หลวงพี่ไม่ได้
ยอด
มาไปพูดเลย
เสียง โอ้โห
หลวงพ่ออย่าผิดสัญญานะคะ
โอ้
สัญญาเป็นสัญญา
เสียงไหม
ไก่
ปา
แฟนเจ้าเป็นทำไมไม่มา
ดปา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 ด
มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา
สิบเอ็ดปีมาโพดแท
คนหลอกคนลวงสั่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 ง้สั่งสั่งสั่งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าสุสีโก
้เสียงมาโพดแท โอ้
รถเสียงอีแถวมาใส่น้ำหนึ่งห้องน้ำ
สุดสุด
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าขอแล้วไม่เฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเอ่ย
ต้องหนูต้องถามหลวงพ่อเผชิญว่าจะให้หนูเรียกหลวงพ่อปัญญาว่ายังไง หนูถึงจะได้มาลัยครบนั่น
จะให้หนูเรียกหลวงพ่อปัญญาว่ายังไงคะถึงจะได้เออ
หลวง
ยังก็ หลวงพ่อเผชิญคะขอถามหน่อยนะคะต้องให้หนูเรียกหลวงพ่อปัญญายังไงถึงจะได้มาอะไรครูอืม
ถ้าถ้าหลวงพ่อเผชิญบอกยังไงหนูก็จะเรียกตามเนี่ย
ค่ะถ้าหลวงพ่อเผชิญบอกยังไงหนูจะเรียกตามค่ะ
ปาดถามใน เอฟ ซี ผู้ใดคิดคือกันบ่เด็กน้อยสิบเอ็ดปีเสียงมาคักมาโพดมาโพคักแท้ เสียงนางนี่ใสแจ๋วเลยเด้เสียงอีหล่า แบบฟังแล้วม่วนอยากร้องนำอยากอดบ่ได้ต้องร้องนำเอา เป็นก่อนละแม่ฮันนี่ขอแล้วไม่แต่งอีหล่าจะฝึกตลอดเลยเพลงอีหล่าอีหล่าบอกอีหล่ามักมักเพลงนี้ แล้วเหมือนจะมีไปออกงานอีหล่าจะร้องเพลงนี้มั้งอีหล่าก็ฝึก โอ้ยแฮงใส่ดนตรีแบบเสียงแบบ เอาเม่นมาฟังในพี่น้อง เอฟ ซี เด็กน้อยสิบเอ็ดปีเสียงมาโพดคักแท้ปาดบ่ธรรมดาเด้อีหล่านี่สุดยอดอีหลีสำหรับเสียง อีหล่าธิดาลาวเนาะเสียงเพลงนี่แหมมามาโพดคักแท้ฟังยามใดแบบ สบายหูอ่ะมันคล้ายๆแบบเสียงอีหล่ามีเอกลักษณ์ฟังแล้วบ่บ่ขัดหูเนาะ บ่ขัดหูบ่แน่ใจว่า เอฟ ซี คิดคือกันบ่แต่ว่าฟังแล้วมันแบบ อยากร้องนำได้ร้องนำจังซี้นะช่วงเบรกต้องฟ้าวมาบอกข่าว เอฟ ซี เดี๋ยวจะเข้างานเข้าเบรกอีกแล้วเที่ยงก็ฟ้าวมาพอดีเห็นโพสต์พ่อผู้กะรอติดตามกันเนาะว่าอีหลาจะออกเพลงใดออกหมอลำเพลงใด เห็นพ่อผู้เพิ่นว่าเตรียมทำดนตรีแล้วสามก่อนลำเพิ่นว่าเตรียมม่วนๆเด้อ เอฟ ซี ถ้ารอเบิ่งว่าอีหลาสิมาไอเป็นเพลง cover หรือว่าเป็นเพลงของเจ้าของนะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป แต่ว่าฟังมาแล้วเมื่อกี้ที่อีหลาไลฟ์สดเมื่อคืนสุดยอดอีหลี ปาดปาดมาโปรดคักแต่เสียงเด็กน้อยสิบเอ็ดปีเอาสิบเอ็ดปีอ่ะขอย้ำสิบเอ็ดปี สุดๆ ไม่อวยเลย ชอบชอบเสียงแบบนี้อยู่นะ เสียงเหมือนไอ้อะพี่อุ๋งอิงเลยเป็นเอกลักษณ์ เสียงคือใหญ่เพิ่นเป็นเอกลักษณ์ฟังแล้วบ่เบื่อเนาะเออ แล้วมีพ่อภูไปแกล้งลูกอีกแล้ว ไปแกล้งลูกอีหยังเนาะไปฟังกันค่ะ
และพ่อพูดแบบไม่โกหกเลยนะ อันนี้พ่อพูดเรื่องจริงนะ
โอเค
อ่าทีนี้พ่อไม่อำหนูละ พ่อจะพูดเรื่องจริง วันที่สิบแปดสิบเก้านะ พี่อุ๋งอิง หนูเชื่อไหมเนี่ย เอาดีๆ วันที่สิบแปดสิบเก้านะพี่อุ๋งอิง อันนี้พ่อไม่พ่อไม่พ่อไม่พูดเล่นแล้วนะพ่อไม่อำนะเพราะอันนี้พ่อพูดจริงแล้วนะ วันที่สิบแปดสิบเก้านะ วันที่สิบแปดเนี่ย พี่อุ๋งอิง พี่อาอาย พี่แอน ไม่ได้มา
โอ้ย ฟังแต่ถึง
เอา
ตั้งตั้งใจฟังบักคัก
แต่พ่อบอกว่าพ่อบ่ได้ตัว
ตั้งใจฟังบักคักโอเค
อืมพ่อบ่ได้ตัวพ่อบอกให้ฟังอีหลี
ไม่ใช่แล้ว
เอา
ไม่
ไม่ใช่อะไร
เอา
สองร้อย
เอาความจริงตั้งใจฟังบักคักเลย
เอาความจริงให้ฟังในบ่ได้ตัวเด้นั่นนะ
ธิดาเอ้
อืม
ยเพิ่นคิดว่าแม่นนั่นเพิ่นตั้งใจฟัง
ก็ไม่ได้มาพ่อบอกว่าไม่ได้มา เพราะว่าพี่เขามีงาน พี่เขาติดงาน
โอ้ ยเนาะ
<laughs> เออ
ธิดาเอ้ย
อืม
หูสั้นสองร่องเลยว่าหั่น
<laughs> ถ้าอยากให้พี่มาต้องมีเงินจ้างอะลูก ตอนนี้เรายังไม่มีเงินจ้าง เราก็ต้อง
สองร้อยพอไหม
สองร้อยน่าจะพอนะ น่าจะพอค่าซื้อดอกไม้ไปให้พี่หน้าเวที
โอ้
<laughs> แต่ค่าตัวพี่คงไม่ถึงแล้วล่ะ ค่าตัวพี่เขาเป็นแสนนะลูก แต่ละคนนะอืม ไม่เป็นไร แค่ชื่นชม พี่ๆอยู่ไกลๆก็มีความสุขแล้ว แค่หนูคิดว่าเออแต่ละวันเนี่ยหนูจะขึ้นเวทีหนูมีไอดอลเป็นใครบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพี่แอน พี่อุ๋งอิง พี่อาอายอย่างนี้ แค่หนูรำลึกนึกถึงพี่เขาก็พอแล้ว
ค่ะเฮ็ด
อืม
ตามนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้แกล้งลูกสาวอ่ะแต่พ่อพูดจริงๆนะพ่อไม่โกหกนะเพิ่นว่า พี่แอนอรดี พี่อาอาย พี่อุ๋งอิงบ่ได้มางานดอกเพิ่นว่า เพิ่นไปแกล้งลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็ทานรุ่นอยู่เจ้เพิ่นมีงานหลายแต่ละมื้อแต่ละเว้นมื้อนี้ก็เหมือนไปพุ่นละทางบึงกาฬพุ่นละ อา เอฟ ซี ผู้ใดบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้นำแน่กดติดตามกดอ่า Subscribe ไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เนาะย้อนไปเบิ่งคลิปเต็มๆของอีหลาเด้อในช่องของพ่อพูดเด้อที่เพิ่นไลฟ์สดมื้อคืนกับเอื้อยเพิ่น มาแล้วเสียงต้องแรงสิเข้างานอีกสิบกว่านาทีเข้างานจะมาแล้ว ลงคลิปฝ่าวอัดฝ่าวกินข้าวมาอัดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งตอนเที่ยงเนาะอ่าใครบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆไว้นำเด้อฝากกดติดตามไว้นำอ่าเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเอาคลิปนี้เฮาก็ขอลงไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะ